หนึ่ง นักวิทยาศาสตร์จับคุณเข้าไปขังในถ้ำ เขาฉีดยาพิษใส่คุณ ซึ่งจะทำให้ตัวคุณหดเล็กลงอย่างช้าๆ แต่เขาก็มียาถอนพิษที่ใส่ไว้ในขวดบน ลองเดาดูสิ บนหินที่สูงที่สุดในถ้ำ คุณเอื้อมไม่ถึง แต่เขาก็มียาสามเม็ดให้คุณเลือก หนึ่ง เปลี่ยนคุณให้เป็นค้างคาว สอง เปลี่ยนคุณให้เป็นลิง เม็ดสุดท้ายเปลี่ยนคุณให้เป็นแมว คุณจะเลือกข้อไหน ยาเม็ดนั้นจะเปลี่ยนคุณให้กลายเป็นลิง คุณจะปีนป่ายได้ดี และคุณจะมีนิ้วโป้งที่ใช้เปิดขวดได้ โดยไม่ทำให้ขวดแตก สอง ขณะเดินป่าบนภูเขา จู่ๆก็เกิดพายุฟ้าคะนองและฟ้าผ่าลงมา ไม่มีทางหนีได้เลย คุณจะเอาชีวิตรอดจากฟ้าที่ผ่าอย่างต่อเนื่องได้อย่างไร ซ่อนตัวอยู่ใต้ต้นไม้ นั่งยองๆอยู่กับพื้น หรือนอนราบกับพื้น และการนอนราบกับพื้นจะเพิ่มพื้นที่ที่ร่างกายของคุณใช้ ซึ่งทำให้คุณมีโอกาสถูกฟ้าผ่าได้มากขึ้น สาม คุณอยู่ในป่าและสิงโตที่หิวโหยกำลังไล่ล่าคุณ คุณวิ่งไปยังหุบเหวขนาดใหญ่ที่ลึกหลายไมล์ แต่มีความกว้างถึงห้าเท่าของความสูงของคุณ มันดูลึกเกินไป แต่สิงโตกำลังตามคุณทันแล้ว คุณจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งได้อย่างไร กระโดดให้ไกลที่สุด ใช้กิ่งไม้เพื่อข้ามไป ใช้เชือกเส้นเล็กผูกให้แน่นแล้วข้ามไป ให้ใช้เชือกเส้นเล็ก คุณสามารถไขว้ขาไว้ด้านบน แล้วใช้แขนดึงตัวเองให้เคลื่อนที่ไปได้ สี่ คุณกำลังฝึกฝนเพื่อเป็นนักบินอวกาศ แล้วพ่อแม่ก็ภูมิใจมาก ระหว่างการซ้อมหนีภัย พวกเขาให้ถังออกซิเจนที่เกือบจะหมดแล้วกับคุณ และคุณจะต้องอยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีออกซิเจน และมีแรงโน้มถ่วงต่ำ ประตูทางเข้าอยู่ห่างออกไป สามสิบ เมตร วิธีที่เร็วที่สุดในการกลับไปคือวิธีใด ก้มต่ำและคลานกลับ ถอดชุดออกและวิ่งไปที่ทางเข้าให้เร็วกว่าเดิม ใช้แรงทั้งหมดในการกระโดด ก้มต่ำและคลานกลับ การกระโดดในที่ที่มีแรงโน้มถ่วงต่ำ อาจจะพาคุณลอยห่างออกไปเป็นไมล์ และการถอดชุดออกก็จะทำให้คุณขาดออกซิเจนด้วย ห้า คุณทำสำเร็จแล้ว ตอนนี้คุณเป็นนักบินอวกาศเต็มตัวแล้ว และในขณะที่คุณทำงานบางอย่างนอกสถานีอวกาศนานาชาติ จู่ๆสายชูชีพของคุณก็เกิดขาดขึ้นมา ตัวคุณจึงลอยออกห่างจากสถานีอวกาศ คุณจะกลับไปได้อย่างไร นั่งรอเพื่อให้เพื่อนในสถานีอวกาศมาตามหาคุณ กรีดร้องให้ดังที่สุด และหวังว่าจะมีคนได้ยินคุณ ขว้างเครื่องมือที่คุณกำลังใช้อยู่ทิ้งไป ขว้างเครื่องมือทิ้งไป มันจะช่วยให้คุณขับเคลื่อนตัวเองกลับมาได้ หก คุณกำลังขับรถอยู่บนถนนที่ขรุขระ แล้วจู่ๆรถของคุณก็เสียหลักตกลงไปในทะเลสาบ สิ่งแรกที่คุณควรทำคืออะไร โทรเรียกรถฉุกเฉิน เปิดประตู ลดกระจกลงหรือทุบหน้าต่างรถ คำตอบแรกของคุณควรเป็นการพยายามออกจากรถ แต่จะไม่สามารถเปิดประตูได้ ดังนั้นการหมุนกระจกลงและออกไปจึงเป็นทางออกที่ดีที่สุด เจ็ด ขณะเดินป่า คุณตกลงไปในหลุมที่มีความยาวหลายร้อยฟุต ไม่มีทางออกไปได้เลย แต่แล้วประตูสามบานก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าคุณ บานแรกมีแก๊สพิษ บานที่สองมีสิงโตหิวโหยสี่ตัว และบานที่สามมีแมงมุมพิษหนึ่งร้อยตัว คุณจะเลือกบานไหน บานที่มีพิษแมงมุม เพราะพวกมันจะไม่กัดคุณ ยกเว้นในกรณีที่มันคิดว่ามันตกอยู่ในอันตราย เจ้าแมงมุมใจดี แปด เพื่อเป็นการทดสอบสติปัญญาของคุณ นักวิทยาศาสตร์ได้ขังคุณไว้ และขอให้คุณเลือกสถานที่หนึ่งในสี่แห่ง ที่จะใช้ชีวิตอยู่ในเดือนหน้า แต่มีเพียงหนึ่งที่เท่านั้นที่ปลอดภัย คุณจะเลือกตอบข้อไหน ทะเลทรายที่เต็มไปด้วยกระบองเพชร ชายหาดเขตร้อนที่มีพายุ ภูเขาที่มีเชอรี่สามต้นชายหาดที่มีพายุ คุณสามารถตกปลาและดับกระหายด้วยน้ำมะพร้าวได้ คุณจะไม่สามารถปีนภูเขาที่สูงชันได้ และถึงแม้ว่าจะปีนได้ แต่เชอรี่ก็ไม่มีสารอาหารเพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย เก้า เมื่อคุณกลับมา นักวิทยาศาสตร์ก็มอบภารกิจท้าทายชิ้นสุดท้ายแก่คุณ คุณต้องเลือกประตูใดประตูหนึ่งจากสามบานที่อยู่ข้างหน้าคุณเพื่อหนี แต่บานเดียวเท่านั้นที่จะปลอดภัย คุณจะเลือกบานไหน ประตูบานแรกนำไปสู่ป่าทึบที่เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตที่อันตรายและหิวโหยบานที่สองจะพาคุณย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่ไดโนเสาร์ครองโลก ประตูบานที่สามเปิดออกสู่ทะเลสาบระหว่างกระแสน้ำวนขั้วโลก คุณควรเข้าไปในประตูที่สาม ทะเลสาบนั้นเป็นน้ำแข็ง และคุณสามารถกลับไปที่ปลอดภัยได้อย่างง่ายดาย โดยไม่ต้องวิ่งหนีสิ่งมีชีวิตใดๆ สิบ คุณหลงทางในระหว่างการสำรวจถ้ำใต้ดิน แต่ข้างหน้านั้นคุณสังเกตเห็นว่ามีอุโมงค์กี่แห่งใช่ สามแห่ง อุโมงค์หนึ่งเต็มไปด้วยไฟ อุโมงค์ที่สองเต็มไปด้วยงูพิษ อุโมงค์ที่สามเต็มไปด้วยทรายดูด อุโมงค์ไหนปลอดภัยที่สุด อุโมงค์ที่มีไฟ คุณสามารถใช้ดินเพื่อดับไฟในขณะที่คุณกำลังข้ามผ่านไปได้ สิบเอ็ด วันหนึ่งคุณตื่นขึ้นมาและพบว่าคุณมีพลังพิเศษ ตอนที่คุณกำลังจะไปทำงาน คุณสังเกตเห็นรถคันหนึ่งขับมาด้วยความเร็ว และพุ่งไปหานักเรียนกลุ่มหนึ่ง คุณจะเลือกใช้พลังพิเศษใด พลังกำลังมหาศาล พลังโทรจิต พลังล่องหน น่าเสียดายที่พลังกำลังมหาศาลไม่ใช่พลังวิ่งลมกรด แต่คุณสามารถใช้พลังโทรจิตเพื่อทำให้คนขับเบรกได้ในทันที สิบสอง มีคนไล่ตามคุณกลับบ้าน คุณไปที่ชั้นใต้ดิน วางกับดัก และปิดไฟ กับดักใดต่อไปนี้จะได้ผลมากที่สุด วางสเก็ตบอร์ดห่างจากทางเข้าชั้นใต้ดินแค่ไม่กี่ก้าว วางสเก็ตบอร์ดของคุณที่ปลายบันได ผูกไหมขัดฟันที่ทางเข้าชั้นใต้ดิน สเก็ตบอร์ดที่ทางเข้า มันจะสร้างความเสียหายมากกว่าการวางไว้ที่ด้านล่างของบันได ส่วนไหมขัดฟันนั้นขาดได้ง่ายๆ สิบสาม มีกลุ่มคนกำลังไล่ตามคุณผ่านป่าทึบ ข้างหน้าคุณมีทางแยกออกเป็นสามที่ แต่ละที่มีสิ่งมีชีวิตลูกผสมที่แตกต่างกัน ทางไหนปลอดภัยที่สุด ทางแรกมีสัตว์หัวสิงโต ลำตัวเป็นตัวกินมด ทางที่สองมีหัวโคเอล่า และลำตัวเป็นไดโนเสาร์หรือเส้นทางที่มีสัตว์ที่ลำตัวเป็นมดเกี่ยวข้าวยักษ์มีพิษ ที่มีหัวของปลาโลมา เลือกเส้นทางที่สาม เพราะแมลงยักษ์ไม่สามารถรับออกซิเจนผ่านร่างกายได้ มากพอที่จะมีชีวิตรอดได้ สิบสี่ ผู้หญิงสองคนนี้คนไหนจะรอด คนที่อยู่เหนือกระทะขนาดยักษ์ที่เต็มไปด้วยน้ำเดือด และเชือกที่ขาดได้ตลอดเวลา อีกคนถูกโยนลงไปในมหาสมุทรโดยมีตุ้มถ่วงน้ำหนักติดอยู่ที่ข้อเท้ากำลังพาเธอจมลงไป คนที่หนึ่ง เพราะเชือกยังไม่ขาด และเธอมีเวลาเหลือเฟือที่จะหนี หรือปลดปล่อยตัวเองและปีนขึ้นไป ส่วนผู้หญิงอีกคนกำลังจะขาดออกซิเจน คุณติดอยู่บนเกาะโดยไม่มีน้ำดื่ม ในกระเป๋าเป้นั้นมี มีด เสื้อยืด แก้วน้ำดื่ม เชือก ลวดตะข่าย คุณใช้ของชิ้นไหนในการหาน้ำ เสื้อยืด คุณเช็ดน้ำค้างจากใบไม้ด้วยผ้า แล้วบิดน้ำเข้าปาก สิบหก คุณเพิ่งตื่นขึ้นมาในห้องทดลองเคมี และคิดจะหนีออกไป คุณต้องกินยาหนึ่งเม็ด หากคุณมีชีวิตรอด คุณก็จะหนีออกไปได้ คุณทานยาเม็ดใด เม็ดที่หนึ่งเต็มไปด้วยปรสิตจากทะเลสาบน้ำนิ่ง เม็ดที่สองมีพิษแมงมุม และเม็ดสุดท้ายมีแบคทีเรียที่เป็นอันตรายมากกว่า หนึ่งหมื่น ล้านชนิด ยาพิษแมงมุม พิษจะสลายไปเมื่อเข้าสู่กระเพาะอาหาร และผลกระทบต่อร่างกายของคุณนั้นมีปริมาณน้อยมาก สิบเจ็ด คุณเดินเข้าไปในห้อง และด้านหน้าของคุณมีประตูสี่บาน คือสีฟ้า สีเขียว สีแดง และสีเหลือง นักวิทยาศาสตร์โผล่ออกมา แล้วบอกคุณว่าประตูแต่ละบานนำไปสู่สถานที่ที่แตกต่างกัน บานที่หนึ่งนำไปสู่ด้านล่างของภูเขาไฟที่ยังคลุกกลุ่น บานที่สองไปถึงกลางทวีปแอนตาร์กติกาที่เยือกแข็ง บานที่สามเป็นเกาะเขตร้อนที่เต็มไปด้วยผลไม้ และชายหาดที่ชวนผ่อนคลาย และบานสุดท้ายจะเปิดออกสู่ด้านล่างของร่องลึกมาเรียนา คุณไม่รู้ว่าประตูบานไหนนำไปสู่ที่ไหน แต่นักวิทยาศาสตร์บอกคุณว่า ในโลกคู่ขนานที่ท้องฟ้าเป็นสีส้ม และต้นไม้เป็นสีแดง คุณควรเลือกประตูสีเขียว แล้วคุณจะเลือกบานไหน คำตอบที่ถูกต้องคือประตูสีแดง นักวิทยาศาสตร์พูดถึงสีตรงข้าม และสีตรงข้ามสีเขียวคือสีแดง สิบแปด คุณกำลังเดินเข้าไปในถ้ำมืดที่ลึกเมื่อนักโบราณคดีที่ชั่วร้าย ขวางทางคุณอยู่ เขาบอกคุณว่าในเดือนหน้าคุณต้องอาศัยอยู่ในถ้ำกับสัตว์ที่คุณเลือก ถ้าคุณรอด คุณมีอิสระที่จะไป คุณเลือกสัตว์ชนิดใด แมงป่องแส้พ่นกรด ยี่สิบ ตัว หนูที่หิวโหย สิบห้า ตัว งูพิษ สามสิบห้า ตัว ค้างคาว ห้าสิบ ตัว คำตอบที่ดีที่สุดคือแมงป่องแส้ พวกมันแทบไม่กัดมนุษย์ และพิษก็คล้ายกับน้ำส้มสายชู อาจจะรู้สึกเจ็บแต่ก็ไม่เป็นพิษ เฮ้ ถ้าคุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆวันนี้ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้และแชร์กับเพื่อนๆของคุณ และนี่คือวิดีโออื่นๆที่ผมคิดว่าคุณน่าจะชอบ แค่เลือกวิดีโอด้านซ้ายหรือขวา และอย่าลืมอยู่กับเราชีวิตสดใส